มันปลุกไหนวะ
นี่ครับศาลาน๊อคดาวน์ลูกที่สองแล้วครับ โฆษณาก็เลย ลูกที่สองครับ เดี๋ยวมีลูกที่สามอีกครับ ทิน คนงานครับ ค่าคนของวันละพันนะครับ
พม่า
พม่าพม่า นี่ครับกำลังประกอบศาลาน๊อคดาวน์นะครับ ลูกที่สองนะครับ ลูกที่สองในสวนทุเรียนนะครับ มีคิวอีกสี่ห้าลูกนะครับ คิวสั่งเข้ามาเยอะมากทำไม่ทันแล้วครับช่าง ตอนนี้ขนของแบกของขึ้นมานะครับ แบกของขึ้นมา จ้างคนขนให้วันละพันนะครับ ขนของ เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ หลังคากว้างดีเนาะ
ดีแต่ว่า
ลองกลัวพ้นซัดเลย
ไม่กล้า ขากว้างอ่ะการไหนคนกล้า